การเดินทางมาที่ร้านระเบียงทะเล สาขาบางปู จังหวัดสมุทรปราการ คุณผู้ชมสามารถใช้เส้นทางจากถนนสุขุมวิท วิ่งตรงไปทางเมืองโบราณ ร้านระเบียงทะเลตั้งอยู่ซอยเทศบาลบางปู เจ็ดสิบสอง เลี้ยวเข้าซอย แล้วตรงไปจนสุดถนน จะเจอกับชายฝั่งทะเลอ่าวไทย ร้านระเบียงทะเลจะตั้งอยู่ตรงกลาง ถึงแล้วล่ะครับ ระเบียงทะเล เข้าไปพิสูจน์ความอร่อยข้างในกันเลย อร่อยจริง spring news วันนี้ เราจะมาพิสูจน์ความอร่อยของอาหารที่จังหวัดสมุทรปราการกัน ที่ร้านระเบียงทะเล ร้านอาหารทะเลสไตล์บาหลี ริมทะเลบางปูแห่งนี้ล่ะครับ จากประสบการณ์อันยาวนานที่สืบทอดศาสตร์ในการปรุงจากรุ่นสู่รุ่น เริ่มจากสวนอาหารแห่งแรกในจังหวัดสมุทรปราการ ชื่อร้านอาหารลานทอง ก่อตั้งขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง และได้แตกหนอต่อยอดอีกหนึ่งสาขาภายใต้ชื่อระเบียงทะเลแห่งนี้นั่นเองล่ะครับ
ร้านอาหารระเบียงทะเลจะเปิดมา สิบสอง ปีแล้วฮะเปิดตั้งแต่ปี เก้าสิบแปด นะฮะความเป็นมาก็คือเมื่อก่อนนี้คุณแม่ของคุณบุญรอดนะฮะเจ้าของกิจการ เอ่อทำร้านอาหารมาก่อนเป็นร้านอาหารลานทองนะฮะทำมามากกว่า สี่สิบ ปีนะฮะ แล้วคุณบุญรอดได้แยกกิจการมาทำเป็นระเบียงทะเลนะฮะแล้วก็ได้นำส่วนอาหารจากลานทองบางส่วนมาปรับประยุกต์ที่สาขาที่ระเบียงทะเลครับผม
นอกจากจะสืบทอดรสชาติอาหารที่อร่อยและสดแล้ว ระเบียงทะเลยังมีบรรยากาศที่มีความสุนทรี ด้วยทำเลที่ตั้งริมทะเล รับลมจากอ่าวไทย สามารถเห็นพระอาทิตย์ตกดินที่ป้อมพระจุล และยังมองเห็นวิถีชีวิตชาวประมงที่หาปลาริมฝั่ง ทำให้ที่นี่เป็นจุดนัดพบที่มีมากกว่าอาหารอร่อย เหมาะสำหรับการเลี้ยงรับรอง หรือนัดเพื่อนฝูงและครอบครัวมาในวันสบายๆแล้วครับ
ถ้ามาที่สมุทรปราการฮะอาหารทะเลจะขึ้นชื่อนะฮะ ในย่านสมุทรปราการรับจะมีร้านอาหารส่วนมากหลากหลายเปิดแข่งขายเรื่องอาหารทะเลฮะ แต่ที่ระเบียงทะเลจะมีแตกต่างคือของเรามีหอยหลากหลายให้ลูกค้าเลือกรับประทานก็มีหอยจอบนะฮะหอยเจ้ามะพร้าว หอยชักตีนหอยกระจงโดงหอยมะระนะฮะ
การตกแต่งร้านระเบียงทะเลแห่งนี้นั้น ทางร้านจะเน้นโทนสีขาวสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนและมีที่นั่งให้เลือกทั้งแบบ indoor และ outdoor ซึ่งถ้ามาทานในช่วงเย็นแดดร่มลมตกขอแนะนำที่นั่งระเบียงชั้นสองซึ่งเป็นจุดที่สามารถชมวิวพระอาทิตย์ตกดินในทะเลอ่าวไทยได้สวยงามที่สุดละครับ
การตกแต่งร้านของเราจะเป็นการตกแต่งร้านสไตล์บาหลีประยุกต์นะฮะเป็นโทนสีขาวนะฮะก็จะให้สร้างความอบอุ่น
ร้านระเบียงทะเลจะพิถีพิถันในการคัดสรรวัตถุดิบโดยจะใช้ของที่ดีมีคุณภาพจากท้องถิ่นมาประกอบอาหารทำให้ทุกจานสดใหม่นั่นเองล่ะครับ
วัตถุดิบของเราก็คัดสรรอย่างปูทะเลของสมุทรปราการก็จะมีขึ้นชื่อนะฮะเรื่องความอร่อยหวานที่สุดนะฮะ อย่างปลาเก๋าของเราก็จะมีทั้งหมดหลายชนิดแต่ละชนิดก็ทำก็แตกต่างในการทำอาหารนะฮะความละเอียดของเนื้อความหวานนะฮะ ก็อย่างปลาเก๋าแดงเราแนะนำให้เป็นนึ่งซีอิ๊วนะฮะที่เพราะเนื้อปลาเก๋าแดงจะ ละเอียดแล้วก็ความขาว นะ เอ่อพอทานไปแล้วจะละมุนลิ้นเลยนะฮะ อย่างหอยนี่ส่วนมากจะเป็นหอยทะเลน้ำลึกนะฮะหอยอย่างหอยจอบนะที่แนะนำขึ้นจานตอนนี้นะฮะ จะมีเป็นบางฤดูกาลเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ประเภทเมนูหอยนี้จะหาทานที่อื่นลำบากนะฮะ แทบจะไม่ได้เลยนอกจากมาที่ระเบียงทะเลนะอย่างหอยจอบ หอยชักตีนนะหอยจาวมะพร้าวนะ จะมีที่ระเบียงทะเลนะฮะ ตอนนี้เราจะ ติดต่อซื้อ จากชาวประมงพื้นบ้านโดยตรงนะฮะเพื่อคัดสรรวัตถุดิบ ตัวนี้มาที่ร้านนะฮะ
สำหรับสามเมนูแห่งความอร่อยของระเบียงทะเลนั้นจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับคุณผู้ชม
ตัวนี้ก็จะเป็นหอยจอบนะฮะนึ่งกระเทียมนะฮะ ตัวนี้เป็นหอยน้ำลึกนะฮะเป็นเทศกาลบางเทศกาลนะจะมีหอยเป็นหอยจอบตัวนี้ จะหาทานได้ที่ก็ที่ระเบียงทะเลนะฮะตัวนี้จะเป็นหอยนะฮะลวกเสร็จแล้วจะมา นึ่งผัดกับน้ำนึ่งซีอิ๊วของทางร้านจะเป็นสูตรของทางร้านเลยนะรสชาติจะออกหวานแล้วจะหอมซีอิ๊วนะฮะ จานถัดมาก็จะเป็นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นไข่ปลาเรียวเซียวนะฮะ ที่หาทานได้ ไม่ตลอดทั้งปีจะเป็นฤดูกาล นะแต่ของที่ ระเบียงทะเลจะมีตลอดนะไม่ขาด น้ำแกงส้มนี้จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยนะครับ จะให้ความหวาน และความหวานอมเปรี้ยวนิดนึงนะฮะ จะเผ็ดนำไข่ปลาเรียวเซียวเป็นปลาปลาเรียวเซียวเป็นปลาทะเล เราจะมีไข่ไข่ของปลาเรียวเซียวจะมีความหนึบแล้วก็เหนียวนุ่ม อันนี้จะเป็นปูของสมุทรปราการเป็นปูคลองด่านที่มีรสชาติหวานอร่อยความสดก็คือของเราจะเป็นอ่าเป็นๆเลยนะฮะจะแนะนำให้ คือลูกค้ามาทานที่ระเบียงทะเลก็แนะนำเป็นจานนี้เลยฮะปูทะเลผัดซอสไข่เค็ม
และเมนูอาหารที่ร้านระเบียงทะเลแห่งนี้จะอร่อยโดนใจเหล่าบรรดานักชิมแค่ไหนคงต้องให้คุณผู้ชมไปพิสูจน์กันแล้วล่ะครับ
หรือก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ราดหน้าเส้นใหญ่ กะเพราไก่
เพิ่งมาวันนี้เป็นครั้งแรกเพื่อนพามาได้ข่าวว่าบางแสนเนี่ยมีมานานแล้วบางแสนสองเนี่ยก็เลยอยากจะมาที่นี่แต่ว่าร้านนี้ก็เห็นได้ข่าวว่ามีชื่อก็เลยมาชิมดูแล้วก็ชั้นหนึ่ง ถ้ากับข้าวเนี่ยมันคือว่ารสเขากลางๆแต่ถ้าเผื่อว่าอาหารที่เรากินกับแก้มเบียร์ด้วยเงี้ยรู้สึกว่าจะมันจะมีรสติดปากนิดหน่อย คะแนนหนึ่งถึงสิบผมว่าเก้าครับปลาหมึกนิ่มครับทำดีมากปลาหมึก อ๋อ the best ปากน้ำหรืออะไรเงี้ยโดยเฉพาะลานตรงนี้ก็ดูสะอาดสะอ้านดี เพราะฉะนั้นวิวก็ดีไปหน่อยฮะ มันทำให้ภาพพจน์ดีขึ้น อร่อยจริง
เพื่อนแนะนำมามาครั้งแรกค่ะ อาหารอร่อยค่ะ ชอบบรรยากาศ บรรยากาศแปลกดีค่ะ รสชาติดีค่ะ รสชาติดี ก็มีปลากระพงเผาแล้วก็เป็นวุ้นเส้นผัดกะปิค่ะ ก็ชอบค่ะ ชอบทานอาหารทะเลอยู่ ก็ให้สดดีค่ะปลาสดไม่คาวค่ะ แล้วก็หอยนางรมสดไม่มีกลิ่นบางที่ก็จะมีกลิ่นนิดนึง บรรยากาศดีค่ะ เหมาะกับคู่รักนะที่นี่ อร่อยจริงค่ะ
ก็มาบ่อยฮะในเว็บไซต์ก็พูดถึงแต่ที่เนี่ยฮะแล้วก็มีอยู่วันนึงแวะมาทานก็รู้สึกติดใจชอบรสชาติอาหารเขาดีเมนูธรรมดาธรรมดาเนี้ยแบบกะหล่ำผัดน้ำปลาก็อร่อยดี ปลาก็สดดีราคาก็คุ้มค่าเงิน บรรยากาศโอเคเลยชอบทะเลอยู่แล้วเยี่ยมครับเต็มสิบให้แปดนะฮะ อร่อยจริงครับ
ถ้าอร่อยอย่างนี้ก็รับไปเลย ประกาศนียบัตรรับรองความอร่อย จากรายการอร่อยจริงสปริงนิว
ที่ตั้งร้านเข้ามาได้ที่เทศบาลบางปูซอย เจ็ดสิบสอง นะฮะ เยื้องๆกับเมืองโบราณฮะจะถึงก่อนเมืองโบราณ ห้าร้อย เมตรนะครับ เข้ามาในซอยสุดซอยร้านจะอยู่ตรงกลางเลยฮะ มองโดดเด่นฮะเป็น ร้านโทนสีขาวนะครับ ร้านจะเปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่มนะฮะเบอร์ติดต่อติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง เจ็ดศูนย์เก้า หนึ่งแปดสองห้า นะครับ สามารถเข้า ค้นหาได้ที่ระเบียงทะเล ดอท คอม ได้เลยเว็บไซต์ระเบียงทะเล ดอท คอม สุดท้าย เชิญ ลูกค้าที่มาใช้บริการนะฮะมาแวะชิมอาหารทะเลได้ที่ร้านระเบียงทะเลนะครับ คอนเซ็ปต์ของที่ร้านคือให้ใจให้บริการนะฮะ เชิญแวะชิมอาหารได้ที่ร้านระเบียงทะเลนะครับ
You know you got the right to get your party on, so get your hair cut and your car washed too, looking like a star in your own mind. You need to look your best, 'cause you're turning heads tonight. You're gonna find a ปะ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 ราปะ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 รา ปาริปารา ปาริปารา ปะปะปะราปะต้มยำน้ำใส หรือก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ราดหน้าเส้นใหญ่ กะเพราไก่ไข่ดาว อาหารคาวา หลายชาติมากมาย ถูกอกถูกใจ ตามสไตล์ทุกคน
ติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook Fanpage
เผาไก่ไข่ดา
อร่อยจริง spring news อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับ
ว อาหารคาวา หลายชาติมากมาย ถูกอกถูกใจ ตามสไตล์ทุกคน
ตามไปชิม
อร่อยจริงอร่อยจัง
ทุกเมนู
อืม อร่อยจริง อร่อยเวอร์ ลัดเลาะตามหา วิ่งหนีมาชุลมุน อร่อยจริงนะคุณ ทุกเมนูของเรา